ได้มั้งไหมพี่ ได้มั้งไหมครับ อ๋อครับปลาอะไรเข้าบ้างพี่ อืม ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาแคมปิ้งครับคุณผู้ชม อยู่ที่ Plentifarm นครปฐมนะครับ แถวสามพรานครับ ที่นี่สามารถตกปลาหน้าดินได้แล้วก็สามารถตีเหยื่อปลอมได้ครับ ก็พื้นที่โดยรอบก็ หลายไร่อยู่คุณผู้ชมหลายสิบไร่ฮะ ตอนเช้ามีปลาขึ้นเยอะครับ เป็นเห็นปลากระสูบไล่กัดลูกปลาอยู่นะครับแต่ลองใช้เป็นปลักดูครับคุณผู้ชม มา ลองดูนะครับ เห็นเมื่อกี้ปลาขึ้นดีมากครับคุณผู้ชม เงียบไปละ ปลากระสูบไล่กัดลูกปลาฝั่งโน้นครับ บรรยากาศดีมากครับตอนเช้า ไม่รู้จะได้หรือเปล่ามันนี่ ขึ้นเหลี่ยมนี้ เนี่ย นี่เป็นบรรยากาศของชาวแคมป์นะครับคุณผู้ชม ปักหลักกันตั้งแต่เมื่อคืนนะมีตกปลาหน้าดินกันนะครับ ผมก็ลงไปเองสามคันนะครับคุณผู้ชม มีคันหน้าดินนะครับ กัน พาหมูไปสั่งอาหารครับ คุ้นคนนะ
อุ้มได้ใช่ไหม
<laughs>
กลัวกลัว หมาหาบไกลๆพอนี่หมู
ผีหมูตู
เขาสั่งยำผักบุ้งทอดกรอบไปหนึ่ง
อือฮึ
อะไรนี่
มาดูได้นะ
เรามียำแซลมอนแล้วแล้วก็ อันนี้น้ำ
อร่อยนะ แถวนี้นักนัก นักตกปลาเยอะครับคุณผู้ชม เนี่ยเป็นหน้าดินกันนะครับ เป็นปลาตะเพียนปลาหมอตะกับครับที่ได้มา อืม ลองดูครับ เทสไปย้ายเคลื่อนที่ไป ได้ไหมครับพี่ อ๋อ ส่วนใหญ่ปลาอะไรพี่ อ๋อ เออ อู้ อู้เกือบโดนครับ โดนท่านผู้ชม ปลาอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัว ตรงนี้ เมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวครับฮุบไม่โดนครับ แหมเสียดาย สวัสดีครับ โหลูกน้องเยอะนะครับ <laughs> อ๋อ เนาะ ส่วนใหญ่จะมีพี่นักตกปลากันเป็นตกปลาหน้าดินนะครับผู้ชมครับ ปลาจิบเยอะมากเลยแถวนั้น ลองดูบรรยากาศนะผู้ชม บรรยากาศดีครับที่นี่ ที่นครปฐมนะครับผู้ชม เลยสามพรานมานิดนึงครับ
I pulled up top down in the two-seater. She hopped in, drunk smile, said it's good to see you. What you thinking about skipping downtown tonight? Race the coupe back home, grab the four-wheel drive, kicking Chert Rock Road up to a tree line. Stop and look at her and say, ready?